ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคุณผู้ฟังเพื่อนๆน้อนๆ number one number ตึงเราผู้ซึ่งตามหา One Piece และมิตรรักแฟนเกม
OP Adventure of Pirates.
อนิเมะดังจากเรื่อง One Piece อยู่กับช่องชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอกเพื่อนๆน้อนๆครับวันนี้เรามาอยู่กันกับช่วงกาชาเกลือเกลือฟังไม่ผิดกาชาเกลือเกลือไอ้กากไอ้กากไอ้กากซึ่งผมนั้นจะพาน้องๆเพื่อนๆมาสุ่มหาตัว meta ตัวละครที่สู้กับลูฟี่ซึ่งเขานั้นทำให้ลูฟี่ต้องใช้เกียร์ห้าคิดดูแล้วกันใช้เกียร์ห้าได้เนี่ยต้องเก่งก็โหดคือมันตึงมือลูฟี่มากในการสู้กับลูฟี่นั้นไม่ใช่ไคโดแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้ ซี พี ไนน์ ร็อบรุจิพ่อหนุ่มเสือดาวครั้งแรกที่สู้กับลูฟี่นั้นที่ท่าเรือของกองทัพเรือซึ่งกำลังจะไปช่วยโรบินจังรุจิจะปะทะกับลูฟี่ทำให้ลูฟี่นั้นได้ปลดปล่อยเกียร์สองออกมาคิดดูละกันและมาครั้งนี้พ่อหนุ่มเสือดาว ซี พี ไนน์ ร็อบรุจิได้กลับมาทวงบัลลังก์ในภาคใหม่อีกครั้งหนึ่งเขายังทำให้ลูฟี่ได้ปลดปล่อยเกียร์ห้าออกมาอีกครั้งด้วยอือหือพูดแล้วขนลุกสู้ซ่าไปเลยสิซึ่งเป็นตัวที่ผมจะมาเปิดสุ่มกาชาหาตัวละคร Awakening รุจิด้วย diamond ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน เค ตีเป็นตัวเลขกลมๆไปเลยและพี่เนี่ยก็จะทำการรีวิว skill ของ Awakening รุจิว่า skill เขามันจะตึงแค่ไหนมันจะโหดหรือเปล่ามันจะทำ damage เอ โอ อี ได้ไหมหรือมันจะทำ damage เดี่ยวได้แบบโคตรจะรุนแรงเลยก็มาดูกันแล้วก็จะมาแนะนำตัวละครที่เริ่มต้นที่ควรสุ่มหาและตัว meta ปัจจุบันเพื่อมาปั้นสายฟรีและ วี ไอ พี ทรงเติมลูกรักของเพื่อนๆนอนนอนใครที่ชอบอนิเมะเรื่องวันพีซตัวละครตัวไหนก็เข้ามาจับจองจับจ้องมาดูกันไปพร้อมๆกันได้เลยโอเคครับผมเราจะเข้ามาที่บ้านเบียร์สีเขียวนี่กันเลยแล้วก็มีตัวละครที่จะสามารถ summon ห้าดาวได้เป็นตู้แบบที่จะเข้ามาบ้างหรือไม่เข้ามาบ้างเป็นรายอาทิตย์ก็จะมาจับจ้องกับตู้ Unlimited ตู้นี้ได้ซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำในตัว meta ห้าดาวแดงนั้นสำหรับตู้ Unlimited นี้ตัวละครที่ตก meta ก็วาโนะคุซันซีจักรพรรดิไคโดวาโนะคุนิหนวดดำวาโนะรุงเรรี่วัยหนุ่มแชงคุสผมแดงซีจักรพรรดิบิ๊กมัมรูฟี่เกียร์สี่รูฟี่เกียร์ห้านิกะถือเป็นรอง meta และ meta ที่อยู่ในอันดับปัจจุบันคือเป็นใครไม่ได้ meta อันดับหนึ่งรูฟี่อินเฟอร์โนไม่มีในตู้นี้พี่ชายของเขาซีจักรพรรดิซาโบไม่มีในตู้นี้ก็อดโรเจอร์ไม่มีในตู้นี้และที่ยังเหลืออยู่ใน meta ในตู้นี้ล่ะมีใครบ้างก็ตัวที่หนึ่งอุตะลูกสาวพ่อตาแชงเฮ้ยหรือจะว่าแชงคูดผมแดงโจมตีแนวเส้นตรงสร้างความเสียหายหนึ่งร้อยแปดสิบหกเพิ่มและโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด speed ของเป้าหมายทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด speed แบบสุ่มเพิ่มอีก เป็นตัว meta ที่ดีล้าง debuff ทั้งหมดบนเป้าหมาย ถูกควบคุมด้วยฝูงชนและรักษาพันธมิตรทั้งหมดรักษาในการ heal ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี สูงสุดของอูตะเองเฮ้ยเป็นสายยืนที่ heal และก่อกวนแถมยังทำ damage เอ โอ อี ได้ครบเครื่องเรื่อง Sorcerer จัดจ้านจัดจ้า meta ตัวที่สองยังอยู่ใน meta ตู้นี้บากี้สแตมเพลตสายป้องกันบากี้โจมตีเลเวลสี่โจมตีเป้าหมายด้านหน้าและสร้างความเสียหาย สองร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยขึ้นอยู่กับ เอช พี ของบากี้เมื่อถูกโจมตีจะขโมย เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้โจมตีบากี้จะสะท้อนความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังเป้าหมายเฮ้ยเป็นสายยืนที่แทงขโมยสมชื่อตัวละครตลกป้องกันและสะท้อน damage ที่รุนแรงจัดจ้านจัดจ้านตัวละคร meta ตัวที่สามยังอยู่ในตู้นี้ก็ก็อดเอเนลเลเวลสี่โจมตีเป้าหมายแบบสุ่มสามเป้าหมายและสร้างความเสียหาย สองร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Critical Rate บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn และยังรักษาให้กับก็อดเอเนลเอง เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตและก็เพิ่ม critical เพิ่มขึ้น crit rate บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn เฮ้ยเป็นสาย damage เอ โอ อี ที่ก่อกวนอัมพาตแถมยัง boost stack ซ้อนทับอัมพาตได้อีก อือหือยืนเป็นอัมพาตจนตะคริวกินขาแน่นอน damage รุนแรงจัดจ้านจัดจ้านและในวันนี้ก็ได้มาถึงท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้รอคอยกันในวันนี้ ผมจะเปิดกับร็อบรุจิ Awakening รุจิกับตัวละคร ยู อาร์ กันนะครับผม เรามาเปิดกันดูว่าจะได้เกลือหรือจะได้ตัวละครมาเปิดกับหนึ่งครั้งก่อนเลยครั้งแรกอ๋อก็จะได้หินอัพม่วงมานะ แล้วก็เราผมมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน เรามาดูกันว่ากับ สิบ summon สามพัน diamond นี้จะได้ฮีโร่ห้าดาวกันหรือเปล่าก็ไปได้หนึ่งครั้งเฮ้ยออกมาแล้วนะ ก็ได้เป็นจำพวกอาวุธเนาะก็สามารถ random สุ่มได้เฮ้ยแล้วก็นี่คริสตัลนี่สีสีส้มแบบนี้เลยสองร้อยอันที่ได้มาเอามาอัพค่าตัวละครได้ก็โอเคก็ไม่ได้ตัวละครแล้วหนึ่งครั้งออกมาครั้งที่สอง จี เอ็ม ขอละนี่ได้โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวจะแตกกันแล้วนะครับผมคือไอ้ตู้เนี้ย Today Game เนี่ยมันสามารถกดได้แค่สองครั้งต่อวันเท่านั้นก็ยังเหลือตัว summon อยู่อีกห้าตัวเราลองกด summon หนึ่งครั้งดูอืมได้หินเดินขั้นสีม่วงมา โอเคกดอีกหนึ่งครั้งได้เศษชิ้นส่วนสี่ดาวสิบห้าม่วงได้เศษเวลาสี่ชั่วโมงได้เศษชิ้นส่วน ห้าดาวห้าสิบเศษแล้วก็เศษฟาง ทั้งหมดห้าดาวหนึ่งตัวโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะฮะกับกับ Awakening Rod Lucci ยู อาร์ โอเคนั้นไปวันถัดไปกันเลยเราจะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า
A few moments later.
โอเคมาวันที่สองของผมก็ได้มาถึงกันแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นตัวเลขกลมๆเลยเราก็กดฟรีไปหนึ่งครั้งก่อนได้ครั้งแรก สามพัน ออกไหมโอ้โห จี เอ็ม ปรับ rate แล้วนะเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยเออได้แต่ตัวละครไดมอนด์อุ้ยอุ้ย random สิเอ้ย มาแล้วทุกคนเราจะได้รีวิวกับ Awaken Lucci ยู อาร์ กันนะเรามาดูกับ skill แรกกันก่อนเลยโอเคครับ skill ที่หนึ่งฮาคิเหล็กกายาอาก้าปืนนิ้วดัชนีเลเวลสี่โจมตีเป้าหมายด้านหน้าและสร้าง damage สองร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ damage พิเศษเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี สูงสุดของเป้าหมายจำกัด Attack บวกห้าและยังรักษารุจิเอง เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมรับรุจิยังมีภูมิคุ้มกัน debuff rate บวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn debuff เพิ่มการตอบสนอง debuff กับ unit บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสอง turn ภูมิคุ้มกัน stun ภูมิคุ้มกันต่อ stun หนึ่ง turn เออหืมเป็นตัวละครที่สามารถสร้าง damage โจมตีและก็ยังมี debuff กัน stun ได้อีกด้วยแหละมี rate กัน debuff ด้วยอย่างเจ๋งอย่างจ้าบเรามาต่อกันที่ทักษะ skill ที่สองทักษะ Passive สอง เลเวลสี่ สามารถซ้อนได้ถึงห้าระดับไม่สามารถล้างเอฟเฟกต์ได้ Attack บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Crit Rate บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Critical Damage Rate บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีพื้นฐานจะสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณมีระดับหนึ่งระดับสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามค่า Attack ของรับรุจิของคุณไปยังเป้าหมายหลักและเป้าหมายจะกระจายเพิ่มอีกสี่เป้าหมายด้วย damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ติด debuff เลือดไหลหลังการโจมตีพื้นฐานและสร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามค่าพลังของ Attack เฮ้ยเป็นทักษะ passive ที่เพิ่มค่าพลัง damage ให้กับตัวเองแถมยังติดสถานะเลือดไหล stack ได้อีกด้วย skill ที่สามฮาคิเหล็กกายาปืนพกมือเลเวลสี่โจมตีเป้าหมายด้านหน้าและสร้าง damage สี่ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ หากเป้าหมายมี damage rate ที่เหนือกว่าจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราว กระจาย ดี พี เอส เป้าหมายอื่นด้วย damage ปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามค่าพลังของ Attack ของ lucci และยังสร้างเพิ่ม Defense Down ให้กับเป้าหมาย Defense Down ขยายความก็คือประมาณลดเกราะเมื่อปล่อยออกมาจะทำให้ความพยายามของ lucci นั้นทำการโจมตีพื้นฐานอีกครั้งหนึ่งและกระตุ้นทักษะ combo ลด defense โดน debuff ลด defense damage rate ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ crit rate ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สอง turn ไม่สามารถล้างได้อีกด้วย คุณจะได้รับความเงียบก็คือในช่วงเวลาจะต้านทาน debuff โดยไม่สนใจขีดจำกัด หรือสร้างความเสียหายไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของ lucci เอฟเฟกต์ยังอยู่คงที่ หนึ่ง turn ไม่สามารถล้างได้เฮ้ยเป็นทักษะที่ skill ลดปริมาณความเสียหายต่อเนื่องที่ได้รับแถมยังลด critical ของศัตรูลงได้อีกด้วย skill ต่อไปทักษะแบบ passive ปลุกพลังผลปีศาจเลเวลสี่ Awakening from Tree เมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มแรปแปลไทยฉีกขาดให้เป้าหมายทั้งหมดที่มีเป้าหมายฉีกขาดถูกโจมตีคุณจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ stack สูงสุดได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นจากการโจมตีของร็อบรุจิหาก เอช พี ลดลงต่ำกว่า ห้าสิบ จะรักษาร็อบรุจิเอง เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีบวกกับ damage rate และ crit rate เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ maximum ถ้ามี หนึ่ง รอบสิ่งนี้สามารถถูกกระตุ้นได้ สอง ครั้งต่อ turn ในขณะที่ได้รับความเสียหายอันร้ายแรงจะต้านทานความตายของร็อบรุจิเองเป็นเลเวลสี่ รับการบล็อกความเสียหายและเข้าสู่ความพยายาม หนึ่ง turn สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ สอง ครั้งต่อการต่อสู้แต่ละครั้ง Attack และ Defense จะบวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ยังคงจนอยู่ต่อสิ้นสุดไม่สามารถลบล้างได้การฉีกขาดลด เอช พี สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn จำกัด สาม Attack ของผู้โจมตีลดจำนวนการรักษาลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ให้กับฝ่ายศัตรูไม่สามารถล้าง buff ตรงนี้ได้และร็อบรุจิจะรับความเสียหายน้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง turn เพิ่ม critical rate บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ให้กับร็อบรุจิเองอีกได้ด้วยเฮ้ยทักษะ passive ที่เพิ่มพลังป้องกันบวก Attack แถมยังคงกระพันในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้อีกด้วยอือหือเอาล่ะผมจะมาทำการลงให้กับทีมตัวละครของทีมฮีโร่ตรงนี้เลยนะก็กดมาที่ Hero Info เอาล่ะสำหรับสายฟรีที่กำลังจะเริ่มเล่นนั้นผมจะขอแนะนำตัวแรกกันก่อนเลยตัวละครที่สามารถปั้นยาวได้อาเจ๊ใจเกเรอีวานคอฟอีวานคอฟเกนเนี่ยเป็นสาย support ตัวตึงที่ heal ได้และยังเพิ่ม damage ให้กับพันธมิตรเมื่อทีมของเราตายอาเจอีวานคอฟแกจะฟื้นคืนชีพให้กับพันธมิตรเราได้หนึ่งตัวแถมเมื่อถึง turn หากอาเจแกเนี่ยยังไม่ถูกศัตรูฆ่า แกก็จะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ถือเป็นสายฟรีที่ควรปั้นยาว ตัวที่สองเนี่ยจอมพลเรือเอกคิซารุ สายฟรี damage เดี่ยว skill ดาบเซเบอร์แสงของจอมพลเรือเอกคิซารุแกเนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อศัตรูแบบเดียว แถมยัง critical เดียวแบบโหดๆจัดจ้าดอะตัวที่สามก็มาโควาโนะเป็นฟีนิกซ์เพลิงฟ้า skill โคตรเท่มี buff คงกระพันตัวที่ฮิวหมู่ให้กับพันธมิตรได้ แถมยังติดลดเกราะให้กับศัตรูได้อีกด้วย เป็น debuff ที่ติดลดเกราะแถม skill ฟีนิกซ์ก็โคตรจะเฟี้ยวฟ้าวเลยผมก็เลยเอามาลงอะนะ <laughs> ตัวที่สี่นะลูฟี่นิกะโอ้โหเกียร์ห้าในดวงใจของผมเลยแหละ ผมเลยเอามาลงทีม เป็นตัวที่สามารถ stun ศัตรูได้ แถมยัง retire turn ultimate skill ได้ถึง สอง ครั้งอีกด้วย คือมันโจมตีปุ๊บ มันก็จะโจมตีเพิ่มอีกอะไรประมาณนี้ ตัวที่ห้าเนี่ยสี่จักรพรรดิบิ๊กมัม tank damage ที่ผมชอบเพราะเจ้าแม่ชาร์ลอตดินดินแกเนี่ยขึ้นขี่โพมิทิอุสพระอาทิตย์ และซุดช่วยเพิ่มพลังให้กับตัวละครได้ และตัวเมฆตัวใหม่เฮราที่มาแทนซุดยืนคู่กับบิ๊กมัมเลย เป็น figure ที่อลังการกว่าตัวอื่น เป็นแท้งถึกผมก็เลยเอามาลงทีม เพราะว่า figure มันเท่แหละ <laughs> เอาละอย่างแรกเลยครับผมในแต่ละวันที่เราจะต้องทำก็คือโซนักกษัตริย์ที่เราจะต้องมากดฟรีแต่ละครั้งใน หนึ่ง วันนี่กดไปเลยหนึ่งครั้งโชว์ให้ดูรวยไหม <laughs> ได้ราศีปูมานะก็เป็นราศีที่ตรงกับราศีผมเกิดพอดี ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่พวก artifact ต่างๆนะที่เป็นโค้ดตรงนี้ใส่ได้เลยผมใส่เป็นรูปปืนตรงนี้จะเป็น flame cloth ที่สามารถใส่ skill เข้าไปได้ ที่เป็นรูปก้อนเมฆสีดำๆอยู่ข้างบนตัวของรุจิอย่างเท่อย่างจ้าบเราก็เพิ่มเลเวลกันไปเลยนะครับผมเลเวล สามแสนและโบนัส สี่หมื่นสี่พัน ก็เพิ่มไปอีกก็ ห้าหมื่น สี่สิบ เพิ่มขึ้นมา เลเวล สี่สิบ ต่อไหม Attack ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กดขึ้นไปอีก Power เพิ่มมา สามแสน โอเค สามแสน เลยทีเดียว เอาละเพิ่มอีกเลเวล ห้าสิบ ห้าสิบ เพิ่มอีกใช้ สองร้อย คริสตัลสีม่วง แล้วก็เพิ่มอีก สามแสน โอเค โอเคเลเวล หกสิบ มาเลย ต่อกันยาวๆ เพิ่มกันให้ไปถึงร้อยเลย หกสิบ ก็ใช้หินคริสตัลม่วงทั้งหมด ห้าร้อย กดเบรกเพิ่มไปเลย โอเค เพิ่มพลังค่ามาเท่าไหร่ สามแสน total แต่ทำไมด้านล่างเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน <laughs> โอเค ข้างล่างเป็น สี่หมื่นเก้าพัน แล้ว เพิ่มเลเวล แปดสิบ เลเวล แปดสิบ เพิ่มมา ห้าหมื่น แล้วก็เพิ่มไปอีก ห้าหมื่นสองพัน เลเวล ร้อย อยู่ที่พลัง total damage ห้าหมื่นสองพัน ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มเป็นตัวไอฟางตัวนี้สีแดงๆเนี่ยสามารถมาเพิ่มได้ แล้วก็รับรุจิ ห้า ดาวเหลือง หนึ่ง ตัวก็จะมาเพิ่มเป็นดาวแดงได้ หนึ่ง ดาวแดงนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น rune นะครับผมสามารถเพิ่ม Defense เอช พี หรือว่า Attack ที่เข้ามากับ rune ตรงนี้ได้ เพิ่มสถานะค่าโบนัส stack เพิ่มขึ้นไปอีกให้กับ Awaken Lucci นะครับผม เราจะมาดูกับ Story Mode กัน เราจะมาดูกันว่า Lucci มันจะตึงแค่ไหน มันจะทำ damage ได้รุนแรงไหม เราจะมาทำการ test skill ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันเลย ไฟ นี่ครับผมก็มี buff อะไรต่างๆ ขึ้นมาบนหัวเยอะแยะมากเลย มาโคผมก็โจมตีไปต่อด้วยบิ๊กมัมรินริน เอาละรอบรุจิใช้นิ้วจิ้มสวาดเข้าไป รูฟี่กีห้าหมุนตัวเข้าไปปุ๊บติ้วติด stun ไปหนึ่งตัวแถวหลัง แล้วกองทัพเรือก็โจมตีเข้ามาแต่ละตัวโจมตีเข้ามาเรื่อยๆใส่กับบิ๊กมัมเราก็เพิ่มเลือดเข้าไปเรื่อยๆเหมือนโจมตีแล้วก็เพิ่ม เอช พี อีวานคอมาเจแกเพิ่มฮิวเลือดให้กับมาโคมาโคบอกขอนกฟีนิกซ์หน่อยละกันโจมตีเข้าไป steal หมู่ สองหมื่นสามพัน damage จักรพรรดิบิ๊กมัมโกรธเพราะไม่มีน้ำตาลเข้ากระแสเลือดทำ damage ไป สองหมื่นสองจุดห้า เค ต่อด้วยร็อบรุจิปืนพกกายาเหล็กโจมตีใส่ศัตรูเดี่ยว หนึ่งหมื่นสามพัน ใส่ศัตรูเลือดที่น้อยลูฟี่นิการะเบิดเกียร์ห้าโซมือและส่งอัศนีสายฟ้าลงมา damage ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เค แล้วก็เพิ่มเรือจากซันนี่เข้าไป แล้วก็เหลือลูกกระจอกเรือแค่ตัวเดียวเหลือสามารถสร้างความเสียหายด้วยมาโคเออแล้วก็ heal ให้กับตัวเองด้วย สิบสี่จุดสี่ เค ชนะแบบ win เอาละเพื่อนๆเล่นกับบอท story มันไม่ค่อยตึงมือสักเท่าไหร่นะกับรอตรุจิเนี่ยอืม Awaken รุจิเราจะไปสู้กับ arena กันนะครับผมฟังไม่ผิด arena นี่เลย <laughs> ผม refresh ก่อนละกันเอาตัวระดับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โอเคมาโจมตีกันเลยเอาละผมจะเพิ่ม buff เสก buff บนหัวให้กับตัวละครทุกตัวนี่เสกเข้ามาแล้ว <laughs> เปิด turn ด้วยโซโรโจมตีใส่รูฟี่นิกะเข้าไปทำ damage แล้วก็ต่อด้วยมาโคสีจักรพรรดิบิ๊กมัมชูดาบทำเลเซอร์ไปใส่ศัตรูแถวหน้า damage สิบจุดสาม เค รอบรุจิฮาคิเรกายาเอาปืนนิ้วดัชนีติด debuff เป้าหมาย damage แปดจุดแปด เค รูฟี่นิกะรอยตัวปืนกลยางยืดทำ damage ไป เก้า เค แล้วก็โดนโจมตีจากฝั่งศัตรูเข้ามารัวๆเลย เฮ้ยชัว damage ตูมจับสโตเข้ามา แล้วก็โจนก็อดเอเนลโจมตีเข้าไป แล้วก็โซโรโจมตีเข้ามา ส่วนเราก็โจมตีเขาตอบกลับ มาโค ultimate เหินฟ้าทำ damage ไป สองหมื่นสี่พัน แล้วก็ติดสถานะ debuff รถเกาะอยู่ด้วยสีจักรวรรดิบิ๊กมัมโจมตีด้วยความโกรธโจมตีใส่ศัตรูหมู่เข้าไปอยู่ที่ สี่หมื่น damage รอบรุจิฮาคิเรกายาปืนพกใส่เป้าหมายติด critical damage สี่หมื่น สี่หมื่นนะสี่หมื่นไปยังใส่ศัตรูโซโรและเอเนลก็เสียชีวิตรูฟี่นิการอยตัวฮาคิเรกายาปืนใหญ่ยางยืดเรียกอัศนีทำ damage ไป หกหมื่นหนึ่งพัน เค ให้กับศัตรูทุกตัวโซโรและรอก็เสียชีวิตไปเหลือแค่คุซันทำ damage แช่แข็งใส่ศัตรูอีวานคอฟและส่งเรือมาโจมตีเพิ่มเอาละครับทีนี้ก็เหลือแต่คุซันตัวเดียวเราก็ปิดท้ายด้วยมาโครโจมตีท่าเพลิงสีฟ้าเข้าไปเอาละครับเพื่อนๆนอนๆตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเปิดสุ่มกาชากับรอตรุจิ Awakening แนะนำตัวละครเริ่มต้นที่ควรสุ่มหาและตัว meta ที่ควรสุ่มเป็นที่เรียบร้อยชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อที่จะไม่พลาดกับช่วงกาชาเกลือเกลือแล้วพบกันใหม่กับชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอก See you again thank you for watching.